กลับด้านอีกรอบนึงอืม เดี๋ยวเรามาทำไข่เจียวหมูสับทานกันครับผม ก็ผมใช้ไข่ไก่เบอร์สามสองฟองนะ ใส่ผงชูรสเล็กน้อย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับผม ใส่ น้ำปลา ก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ นี่จะเป็นพริกไทยป่นนะ กระเทียม กับหมูสับลงไป ผัดกับน้ำมันก่อนครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ผมชอบนะ เนี่ยผมลดไฟเล็กน้อย เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ซะก่อน กระเทียมเริ่มหอมแล้วต่อไปก็ใส่หมูสับลงไป นี่หมูก็เริ่มสุกแล้ว ผมผ่อนไฟลงมา เล็กน้อย เทไข่ไปเลย คนก่อนหน่อยนึง จะได้กระจายกระจายตัว นี่จะกลับยากหน่อยเพราะว่า <laughs> กระทะผมใช้ อันเล็กนะ ป๊าบโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ก็ กลับด้านอีกรอบนึงอืม วันนี้ผมกินกับซอสพริกศรีราชา ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Bang Way Lar นะ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย